ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ อูเฟยเยี่ยนมีชีวิตอยู่มายาวนานมากกว่า สามร้อย ปี แต่ไม่เคยมีวันใดที่จะรู้สึกหวาดกลัวมากดังเช่นวันนี้มาก่อน ความรู้สึกหวาดกลัวที่แปลกประหลาดและลึกล้ำนั้น ให้ความรู้สึกเหมือนดังยามเปิดประตูออกมา พลันปรากฏสายน้ำหลากที่รุนแรงจำนวนมหาศาล พุ่งกระแทกตรงเข้าสู่หัวใจของเธออย่างรวดเร็วจนเอ่อล้นขึ้นมาในทันทียังทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังตกจากที่สูงด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลา อย่างที่เธอไม่อาจหยุดยั้งตัวเองได้ แม้ว่าตอนนี้เธอจะมีอายุถึง สี่ร้อย ปี แม้ว่าพลังทางกายของเธอจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น อีกทั้งมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นตามกาลเวลา แต่ความกล้าหาญของเธอกลับลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ในช่วงเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา สิ่งที่เธอหวาดกลัวมากที่สุดมีสองสิ่งสิ่งหนึ่งคือกลัวว่าสักวันหนึ่งจะแก่และตายไปเหมือนปุถุชนทั่วไป และอีกสิ่งหนึ่งคือกลัวว่าตัวตนของตนเองจะถูกเปิดเผย ดังนั้น แม้ว่าสมาชิกของผู้ชิงฮุ่ยจะมีจำนวนมหาศาล แต่คนที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของอิงจูนั้น มีน้อยยิ่งกว่าน้อย นอกเหนือจากเอิกทั้งสี่ ส่วนที่เหลือล้วนมาจากตระกูลอูโดยไม่มีข้อยกเว้น และสมาชิกตระกูลอูเหล่านั้น ล้วนเป็นลูกหลานภายในตระกูลของอูเฟยเยี่ยนคนเหล่านี้ล้วนพึ่งพาอูเฟยเยี่ยนเพื่อให้ตนเองมีชีวิตที่หรูหรากินดีอยู่ดี พร้อมพรั่งทั้งลาภยศเงินทอง ดังนั้น ความภักดีที่มีต่ออูเฟยเยี่ยนจึงสูงมากเช่นกัน ส่วนผู้ทรยศของตระกูลอูซึ่งมีจำนวนน้อยมาก อูเฟยเยี่ยนไม่เคยมืออ่อนใจอ่อนเมตตาต่อพวกเขาแม้แต่น้อย ผู้ที่สมควรถูกฆ่าก็ฆ่า ผู้ที่มีความผิดไม่ถึงตาย ก็ยังคงต้องถูกฆ่าโดยไม่ละเว้นเช่นกันสองมือเธอชุ่มโชกไปด้วยเลือดคนตระกูลเดียวกันมาไม่น้อย ยิ่งกว่านั้น เธอยังมีข้อสงวนที่ปิดบังต่อคนตระกูลอู ตระกูลอูรู้เพียงว่าเธอมีพลังเหนือธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ และมีอายุขัยยืนยาว แต่พวกเขาไม่รู้ว่า พลังแห่งอิทธิฤทธิ์เหล่านี้เธอได้มาจากที่ใด และได้มาอย่างไร เออทั้งสี่ก็เป็นเช่นกัน รู้ว่าเธอมีชีวิตอยู่มาสี่ร้อยปีแต่พวกเขาไม่รู้ว่าอาจารย์ของเธอคือใคร ในขณะที่อูเฟยเยี่ยนรู้สึกหวาดกลัวอย่างไม่อาจหยุดยั้ง เธอก็คิดถึงเรื่องเหล่านี้ไม่หยุดหย่อนเช่นกัน คอรุ่นคิดถึงเรื่องราวต่างๆอย่างรวดเร็ว เดิมทีเธอคิดว่าติงหยวนปออาจจะยังไม่เสียชีวิต และเป็นคนที่แพร่งพรายข้อมูลความลับเหล่านี้ให้กับศัตรูได้ทราบ แต่เมื่อเธอคิดอย่างรอบคอบถ้วนถี่อีกครั้ง เธอไม่เคยบอกแก่ผู้ใดว่าอาจารย์ของเธอเป็นใคร นอกจากตัวเธอเอง มีอีกเพียงสามคนในโลกนี้เท่านั้น ที่รู้ว่าอาจารย์ของเธอคือเมิ่งฉางเซิง คนหนึ่งคือเมิ่งฉางเซิงเอง อีกคนคือหลินจูลู่ ศิษย์พี่ที่เธอเคยมีใจให้อย่างสุดซึ้ง ส่วนคนสุดท้ายคือลูกสาวของหลินจูลู่ หลินหวานเอ๋อ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ อูเฟยเยี่ยนก็เบิกตากลมกว้าง ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพูดด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยียบด้วยความเครียดแค้น หลินหวานเอ๋อ คงจะเป็นคุณสินะ ที่เปิดเผยข้อมูลของฉันออกไป เมื่อคิดมาถึงตอนนี้อูเฟยเยี่ยนก็ค่อยๆวิเคราะห์รายละเอียดออกมาทันที กล่าวพึมพำกับตัวเองว่า ครั้งล่าสุดที่ฉันส่งคนไปจับตัวหลินหวานเอ๋อ มียอดฝีมือสูงส่งคอยช่วยเหลือเธอให้รอดพ้นภัยพิบัติจนหลบหนีไปได้ คนที่ส่งไปในครั้งนั้นคือกองทหารม้าองครักษ์แห่งไซปรัส หลังจากนั้นไม่นาน เจี้ยนกงตอถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดจนเสียชีวิตที่ฐานนักรบไร้ชีวิตในไซปรัส นักรบไร้ชีวิตและทหารม้าองครักษ์รวมถึงคนทั้งหมดในฐานแห่งนั้น ต่างหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมว่าหลินหวานเออเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องเหล่านี้ บทที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า อูเฟยเยี่ยนพยายามใช้ความคิดอย่างเต็มกำลัง เพื่อวิเคราะห์เหตุผลตามข้อมูลเท่าที่ตนเองทราบ เมื่อคิดถึงเรื่องที่หลินหวานเอออาจอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เธอรู้สึกขัดเคืองใจอย่างมาก เธอได้แต่พยายามข่มใจให้เย็นลงเพื่อคอรุ่นคิดหาเหตุผลต่อไป แต่ว่า แต่ว่ารูปภาพเหมือนของอาจารย์ใบนั้นมาจากไหน หลินหวานเออไม่เคยมีโอกาสได้พบหน้าอาจารย์ คงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะรู้ว่าอาจารย์หน้าตาเป็นอย่างไร ดังนั้น ภาพวาดใบนั้นเธอคงไม่อาจวาดขึ้นมาเองได้ เป็นไปได้ไหมว่า ยอดฝีมือสูงส่งที่ช่วยเหลือเธอไว้เป็นผู้วาดภาพใบนี้ เมื่อนึกถึงตอนนี้ เมื่ออูเฟยเยี่ยนคอรุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง แต่เธอรู้สึกว่าความคิดนี้ไม่น่าเป็นไปได้ เธอยังคงพูดกับตัวเองว่า จากที่มองเห็นในตอนนี้ บุคคลลึกลับผู้นี้ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นผู้สนับสนุนของตระกูลอันมากกว่าผู้สนับสนุนของหลินหวานเออ บุคคลนี้น่าจะต้องอยู่ใกล้ชิดเพื่อคอยที่จะช่วยเหลือตระกูลอันอยู่ตลอดเวลา ครั้งแรกช่วยพวกเขาที่นิวยอร์ก ครั้งนี้ยังอยู่ช่วยเหลือพวกเขาที่จินหลิง ดูเหมือนว่าจะให้ความห่วงใยต่อตระกูลอันอย่างยิ่ง เขาจะกล้าแยกตัวออกห่างจากตระกูลอันไปช่วยหลินหวานเออที่นอร์ดิกได้อย่างไร เมื่อนึกถึงตอนนี้ ภายในสมองของเธอยิ่งรู้สึกสับสนจนจับต้นชนปลายไม่ถูกแต่ถ้าไม่ใช่หลินหวานเออที่เป็นผู้เปิดเผยตัวตนของฉัน คนผู้นั้นจะรู้ตัวตนของฉันมาจากไหน เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากที่อาจารย์รับพวกเราสองคนเป็นศิษย์ คนผู้นี้ไปพบอาจารย์ที่ภูเขาซื้อว่านตอนที่ฉันไม่อยู่ และรู้จักตัวตนของฉันจากอาจารย์ได้หรือไม่ แต่นี่เวลาก็ผ่านไปหลายร้อยปี ตลอดเวลาเขาไม่ยอมแสดงตัวตนออกมา ไม่เร็วไม่ช้า ทำไมเขาเลือกที่จะแสดงตัวตนออกมาตอนนี้ ในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ ที่อธิบายไม่ได้ยิ่งกว่านั้นก็คือ หากคนผู้นี้เป็นศิษย์ที่อาจารย์รับไว้ช่วงห้าร้อยปีแรกจริง เขาต้องถือว่าเป็นศิษย์พี่ของฉันอูเฟยเยี่ยน พลังความแข็งแกร่งต้องเหนือกว่าฉันมาก คนที่มีความแข็งแกร่งเช่นนี้ ทำไมเขาต้องคอยปกป้องตระกูลอัน คนในตระกูลอันต่างมีคุณธรรมใด มีความสามารถใด ถึงทำให้เขาลดตัวลงทำเช่นนี้ ในขณะนี้เกิดความคิดแวบหนึ่งเข้ามาในหัวของอูเฟยเยี่ยนอย่างฉับพลัน เธอพูดโพร่งเสียงดังออกมาด้วยความประหลาดใจอย่างตื่นตระหนก หรือเพราะว่าเขาต้องการค้นหาความลับแห่งชีวิตอมตะด้วยใช่ไหม เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ อูเฟยเยี่ยนก็ขมวดคิ้วอีกครั้ง พึมพำกับตัวเอง หากเขาต้องการค้นหาความลับแห่งชีวิตอมตะเช่นกัน เขาก็ไม่จำเป็นต้องปกป้องตระกูลอัน ในเวลานี้ ทุกเรื่องราวไม่ชัดเจน ทุกเบาะแสไม่แจ่มชัด ล้วนพาเข้าสู่หนทางตัน ทำให้อูเฟยเยี่ยนรู้สึกว่าจิตสมาธิในสมองของเธอไม่เพียงพอที่จะคอรุ่นคิดเรื่องราวเหล่านี้ได้กระจ่างแจ้ง แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เธอสามารถยืนยันได้นั่นคือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนำภาพวาดของอาจารย์ใบนั้นออกมา ส่อเจตนาให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า นี่เป็นการส่งสัญญาณเตือนแก่อูเฟยเยี่ยน หากอูเฟยเยี่ยนยังดื้อดึงที่จะเกาะติดกับตระกูลอันไม่ยอมเลิกรา ฝ่ายตรงข้ามอาจจะตอบโต้กลับมาแบบไม่ยั้งมือ จะไม่มีความเกรงใจใดอีกต่อไป เมื่อนึกถึงตอนนี้ เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกหายใจติดขัด ความรู้สึกหวาดกลัวที่ค่อยบรรเทาลงก่อนหน้านี้ กลับมาท่วมท้นภายในใจของเธออีกครั้ง